เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยด้วยครับ เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดว่ายาก เข้าใจยาก หรือเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราทุกคนมากๆ และถ้าเราเข้าใจมัน ชีวิตเราจะดีขึ้นได้แบบพลิกฝันเลยครับ เรื่องนั้นก็คือการลงทุนครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าลงทุน อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ต้องรวยก่อนหรือเปล่า ต้องมีความรู้เยอะไหม ต้องเก่งคำนวณหรือเปล่า บอกเลยครับว่าไม่เลย วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการลงทุน ในแบบที่คนขี้เกียจอย่างเราก็เข้าใจได้ง่าย แถมยังอยากจะลงทุนขึ้นมาทันทีเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับสิ่งหนึ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกวัน นั่นก็คือเงินเฟ้อครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เงินร้อยบาทซื้อข้าวได้หลายจานเลยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เงินร้อยบาทอาจจะซื้อข้าวได้แค่จานเดียว หรือบางทีก็ไม่พอแล้วด้วยซ้ำไป นี่แหละครับ คือผลของเงินเฟ้อ เงินเฟ้อคือภาวะที่ข้าวของเครื่องใช้มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้มูลค่าของเงินที่เราถืออยู่ลดลง พูดง่ายๆ คือ เงินร้อยบาทในวันนี้มีอำนาจซื้อน้อยกว่าเงินร้อยบาทเมื่อวานนี้ครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการลงทุนล่ะ ก็เพราะว่าถ้าเราเอาเงินไปเก็บไว้เฉยๆ ใต้หมอน หรือในบัญชีออมทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยนิดเดียว เงินของเราก็จะค่อยๆ ด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ ครับ สรุปง่ายๆ คือ เรากำลังจนลงแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง แล้วทางออกอยู่ตรงไหน ทางออกก็คือการลงทุนครับ การลงทุนคือการที่เราเอาเงินไปทำงานแทนเราครับ เหมือนเราส่งลูกน้องของเราไปทำงานให้เรา แล้วลูกน้องคนนั้นก็จะทำงานหาเงินมาให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ลองจินตนาการดูนะครับ แทนที่เราจะเก็บเงินไว้เฉยๆ แล้วโดนเงินเฟ้อกัดกิน เราเอาเงินก้อนนั้นไปซื้อของบางอย่างที่มันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วนำผลตอบแทนที่ได้กลับมาหาเรา แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยครับ แล้วไอ้ผลตอบแทนที่กลับมาหาเรา แบบที่เราไม่ต้องลงแรงเองนี่แหละครับ ที่เราเรียกว่า passive income passive income คือรายได้ที่เข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องออกแรงทำงานแลกกับมันโดยตรงครับ เหมือนเราปลูกต้นไม้ พอต้นไม้โต มันก็ออกผลให้เราเก็บกินได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งรดน้ำพรวนดินตลอดเวลา นั่นแหละครับ passive income ทำไม passive income ถึงสำคัญ ก็เพราะว่ามันคือกุญแจสำคัญที่จะพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงิน และทำให้เรามีเวลาไปทำในสิ่งที่เรารักครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามี passive income มากพอที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้ทั้งหมด เราก็ไม่ต้องทำงานประจำอีกต่อไปแล้วครับ เราจะมีเวลาไปทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำ ไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยว พัฒนาตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือใช้เวลากับคนที่เรารัก มันคือการใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการอย่างแท้จริงครับ เป้าหมายสูงสุดของการลงทุนสำหรับคนขี้เกียจอย่างเรา ก็คือการสร้าง passive income ให้ได้มากพอที่จะปลดปล่อยเราจากพันธนาการของการทำงานครับ แล้วเราจะสร้าง passive income ได้ยังไง มีเครื่องมือการลงทุนอะไรบ้าง จริงๆ แล้วมีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ พันธบัตร หรือกองทุนรวม แต่ในคลิปถัดไป ผมจะแนะนำเครื่องมือการลงทุนที่คนขี้เกียจอย่างเราก็สามารถใช้ได้ง่าย ๆ นั่นก็คือหุ้นครับ มันอาจจะฟังดูยาก แต่ผมรับรองว่าผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุด แบบที่ฟังจบแล้วคุณจะอยากเริ่มลงทุนในหุ้นทันทีเลยครับ แต่ก่อนจะจากกัน ผมอยากจะบอกว่า การลงทุนไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องของคนรวย ไม่ใช่เรื่องของคนที่เก่งเลข แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีเวลาไปทำสิ่งที่ชอบ และอยากมีอิสรภาพทางการเงินครับ ถ้าเพื่อนๆ อยากเริ่มลงทุน แต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองดูแอปพลิเคชัน Dime ที่ผมแปะลิงก์สมัครไว้ให้ใน description ด้านล่างได้เลยนะครับ Dime เป็นแอปลงทุนที่ทำให้การเริ่มต้นลงทุนง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ผมได้แปะรายละเอียดการสมัคร และข้อมูลเบื้องต้นไว้ใน description แบบสั้นๆ ลองดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะมาเจาะลึกเรื่องหุ้นกันครับ รับรองว่าน่าสนใจแน่นอนครับ